สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกสปิตนะคะ ขออนุญาตอัปเดตรวมเลยนะคะ ทั้งสามคอกเนอะสิบสองตัวนะคะ ลูกค้าเนอะก็ตอนนี้ยังมีน้องๆว่างอยู่นะคะ ก็จะว่างตัวผู้หนึ่งแล้วก็ตัวเมียสองนะคะ ลูกค้าเนอะสำหรับเออสามตัวนี้จะพร้อมย้ายบ้านตั้งแต่วันที่สี่นะคะสี่มิถุนาเป็นต้นไปนะคะ สามารถดูน้องตัวจริงได้ที่คลองสิบสายธัญญะจังหวัดปทุมนะคะเนาะก็เริ่มโตกันแล้วเนาะกินหัดกินอาหารแล้วนะคะยังไงเดี๋ยวถ่ายคลิปกินอาหารให้ดูอีกทีนึงนะโอเคเนอะทั้งสิบสองตัวแข็งแรงดีอ่ะเดี๋ยวดูตะกร้านี้ก่อนละกันนะคะอ่า ชุดแรกนะคะเออชุดนี้จะเป็นเออคอกแม่ปุยฝ้ายนะคะเนาะในตะกร้าเนี้ยเนาะ หันด้านนี้อ่ะ นะคะนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูทีละตัวนะคะอ่ะตัวนี้จะเป็นเออตัวเมียนะคะเนาะแม่ปุยฝ้ายนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวเมียค่ะ ต่อไปนะคะตัวที่สามนะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวผู้ค่ะเนาะน้องก็กินอาหารเก่งนะคะกินนมแม่กันอยู่นะคะลูกค้าเนาะเดี๋ยวจะแยกแม่แล้วนะคะอีกวันสองวันนะคะอ่าโอเค ต่อไปนะคะ อันนี้ตัวผู้ค่ะ ชุดนี้จะเป็นเอ่อแม่ไข่มุกนะคะลูกแม่ไข่มุกเนาะอ่ะใหม่ตัวผู้นะคะเนาะ แล้วก็ตัวที่สองตัวผู้นะคะ ตัวที่สามตัวผู้เนาะ โอเคต่อไปชุดนี้จะเป็นคอกแม่มีนานะคะห้าตัวเนาะอ่าโอเคคอกแม่มีนาก็กินอาหารแล้วนะคะอ่าอ่าตัวนี้จะเป็น น้องตัวเมียนะคะเนาะ แห่ๆเลยอ่าตัวที่สองนะคะตัวเมียค่ะ ตัวที่สามนะคะตัวเมียค่ะ ตัวที่สี่นะคะตัวผู้ค่ะ ตาแป๋วเลยอะ ตัวที่ห้านะคะ ตัวผู้ค่ะ บึกเลยนะคะโอเคเนื้อก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะลูกค้าเดี๋ยวไงถ่ายคลิปกินอาหารให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะเนาะ โอเคเนื้อยังว่างอยู่เออตัวเมียสองนะคะแล้วก็ตัวผู้หนึ่งตัวนะสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ